แม็ก Verstappen ยกย่องทัศนคติไม่ยอมแพ้ของ Red Bull หลังกลับมาขึ้นโพเดียมได้อีกครั้ง ผลงานระดับโลกของ Max Verstappen ที่เซาเปาโลกลางปี Max Verstappen ยกเครดิตให้ความมุ่งมั่นในการชนะของ Red Bull สำหรับการฟื้นตัวอันน่าทึ่งสู่โพเดียมหลังจากออกสตาร์ทจากพิทเลนในรายการเซาเปาโลกลางปี Verstappen จบอันดับที่ 3 ในอินเตอร์ลาโกสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กลายเป็นนักแข่งคนแรกนับตั้งแต่ลูอิส แฮมิลตันในปี 2014 ที่สามารถจบการแข่งขันบนโพเดียมหลังจากการออกสตาร์ทในพิทเลนรายการ F1 กลางปี หลังจากออกจากการแข่งขัน Q1 ครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียในปี 2021 Red Bull ได้ตัดสินใจนำ Verstappen ออกจากปาร์คเฟอร์เม่ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ Red Bull สามารถมอบกำลังใหม่ให้กับ Verstappen ซึ่งจะส่งผลดีต่อเขาไปตลอดฤดูกาล และสามารถนำการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าครั้งใหญ่เพื่อปรับปรุงการควบคุมรถของเขาได้ มันได้ผลเมื่อ Verstappen แสดงให้เห็นถึงความเร็วอันรวดเร็ว และสามารถฝ่าแนวแข่งขันไปได้ แม้ว่าจะยางรั่วในช่วงแรกแต่ Verstappen ก็สามารถฟื้นตัวและจบการแข่งขันบนโพเดียมได้ โดยตามหลังคิมมี่ แอนโทเนลลี่อยู่อันดับที่ 2 เพียง 1 วินาที จากการพูดคุยกับ Sky Sport หลังการแข่งขัน Verstappen ชื่นชมทัศนคติของ Red Bull ที่มองหาการปรับปรุงอยู่เสมอ และกล้าเสี่ยง หลังจากนั้นมันก็พูดง่าย ผมคิดว่าสิ่งที่ผมชอบคือ ใช่ มันยากสำหรับเรา แต่ทีมไม่เคยยอมแพ้ Verstappen กล่าว เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราไม่ยอมรับแค่อันดับที่ 2 เพราะไม่เช่นนั้นหลังจบสปรินต์คุณคงพูดได้ง่ายว่าอย่าไปแตะรถเลย เราไม่ได้แย่เกินไป อย่าเสี่ยง ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นโทษของทีมนะ เราพยายามค้นหาสมรรถนะที่มากขึ้นอยู่เสมอ มันไม่ได้มีผลในรอบ qualify เราสามารถเปลี่ยนรถได้อีกครั้ง และทำให้วันนี้แข่งขันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราต้องตระหนักว่าวันนี้อากาศเย็นลงเล็กน้อย มันอาจจะช่วยเราได้นิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วการที่วิ่งจากพิทเลนไปจนถึงโพเดียมช้ากว่าผู้นำ 10-11 วินาที แถมยังยางรั่วอีกต่างหาก ผมคิดว่านี่คือผลงานที่เหลือเชื่อสำหรับเรา Verstappen พูดถึงโอกาสคว้าแชมป์ F1 ด้วยการที่แรนโด นอริสเป็นฝ่ายชนะการแข่งขันทำให้ Verstappen มีตารางตามหลังผู้นำอยู่ 49 คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีก 3 สนาม และการแข่งขันแบบสปรินต์อีก 1 รอบ Verstappen ยอมรับว่าเขาเสียแต้มมากเกินไปในช่วงต้นฤดูกาล แชมป์โลก 4 สมัยมีความหวังว่าเขาจะจบฤดูกาลนี้ด้วยชัยชนะอีกสัก 2-3 ครั้ง เราเสียแต้มมากเกินไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงกลางฤดูกาล Verstappen กล่าว เราเคยเจอสถานการณ์แบบนั้นมาก่อน จนกระทั่งตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไปแล้ว เราต้องมองโลกตามความเป็นจริง ผมคิดว่าตลอดทั้งฤดูกาลเรายังทำได้ไม่ดีพอ แต่เราจะพยายามเต็มที่จนถึงช่วงท้ายฤดูกาลเพื่อทำไฮไลท์และคว้าชัยชนะให้ได้ นั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ แลนโด นอริสเชื่อว่าจุดเริ่มต้นสุดสัปดาห์อันเลวร้ายของ Red Bull ในศึกเซาเปาโลกลางปี แสดงให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้ายของ F1 ว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ง่ายมากในโลกมอเตอร์สปอร์ตที่เหนือความคาดหมาย นักขับชาวอังกฤษพุ่งคว้าแชมป์เป็นครั้งที่ 7 ในฤดูกาลนี้ พร้อมขยับแต้มทิ้งห่างออสการ์ เพียสตรีเพื่อนร่วมทีมแมคลาเรนออกไปอีก 24 คะแนน โดยชัยชนะ 2 race ติดต่อกันครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับฟอร์มตกของเพียสตรีที่ทำได้เพียงอันดับ 5 ใน 3 race ล่าสุด ด้านแม็กเวอร์สแตปเปนแชมป์โลก 4 สมัย ผู้กำลังล่าแชมป์ปีที่ 5 ถูกกระทบอย่างหนักหลังแต้มตาม Norris มากถึง 49 คะแนน ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 3 race เท่านั้น โดยเวอร์สแตปเพนหลุดตั้งแต่ Q1 เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2021 Red Bull ตัดสินใจนำรถออกจากสถานะ parc fermé เพื่อปรับสภาพรถครั้งใหญ่ หวังแก้ปัญหาการควบคุม ก่อนสุดท้ายจะฟื้นตัวกลับมาขึ้นโพเดียมได้สำเร็จแม้ต้องออกสตาร์ทพิทเลน ในการแถลงข่าวหลังการแข่งขัน Norris เชื่อว่าหากเวอร์สแตปเปนออกสตาร์ทจาก grid ที่สูงกว่าชัยชนะคงไม่หนีมือ พร้อมชี้ว่าการแข่งขัน F1 ไม่มีใครทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบทุกสัปดาห์ Norris กล่าว เขาจะเป็นภัยคุกคามเสมอ และผมมั่นใจว่าเขาจะสู้จนถึงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเราทำทุกรอบให้คุ้มค่า และนั่นคือทั้งหมดที่ทีมเราโฟกัสด้วยแต้มปัจจุบัน Norris สามารถจบเพียงอันดับที่ 2 ใน race หลักรวมสปรินต์กาตาร์ก็ยังคว้าแชมป์โลกได้ ขณะที่เวอร์สแตปเปนจำเป็นต้องภาวนาให้คู่แข่งสะดุดสนามต่อไปที่ลาสเวกัสอาจไม่ใช่จุดแข็งของแมคลาเรนเพราะเมื่อปีก่อนพวกเขาทำผลงานได้เพียงอันดับที่ 4 และมีทางตรงยาวกับอุณหภูมิผิว track ที่ไม่เหมาะกับรถคล้ายกับที่เห็นในมอนซาและบากูเวอร์สแตปเปนยอมรับว่าเราทิ้งแต้มสำคัญมากไปในช่วงต้นฤดูกาลแม้อัปเกรดจะช่วยได้ แต่เราก็ยังเจอปัญหายางและความต่างของรูปแบบสนามทำให้ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ เขาย้ำว่าเราไม่ได้เสียแชมป์ที่นี่ เราเสียมาตั้งแต่ race แรกจนถึงซานวูดมีหลายสุดสัปดาห์ที่เราช้าเกินไป แต่นั่นคือภาพรวมทั้งฤดูกาลศึกชิงพวงมาลัยโลกปีนี้ยังคงเข้มข้นและกดดันทุกวินาที และความผิดพลาดครั้งเดียวอาจหมายถึงทุกอย่าง ลุยส์ แฮมิลตันยอมรับว่าใช้ชีวิตอยู่ในฝันร้ายมาสักพักแล้ว หลังเจออีกหนึ่งครั้งสุดสัปดาห์ที่น่าผิดหวังกับทีมเฟอร์รารี่ในศึกกรังด์ปรีซ์เซาเปาโล นักขับเจ้าของแชมป์โลก 7 สมัย ถูกบังคับให้ถอนตัวออกจากการแข่งขัน หลังประสบปัญหาใน race ถึง 2 ครั้ง รวมถึงโดนโทษเพิ่ม 5 วินาที และมีความเสียหายบริเวณพื้นรถ เหตุการณ์เริ่มจากการปะทะกับคาร์ลอส ไซน์นักขับจากทีมวิลเลียมส์ส่งผลให้แฮมิลตันตกลงไปท้ายกลุ่มก่อนจะเฉี่ยวท้ายฟรังโก คาราบิโตจากทีมอัลพีนทำให้ต้องเข้า pit เปลี่ยนปีกหน้าใหม่และถูกเพิ่มโทษในเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุดแฮมิลตันหล่นลงมาเป็นอันดับสุดท้าย และถูกเรียกเข้า pit เพื่อยุติการแข่งขันในรอบที่ 38 นี่ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เจ้าตัวลืมยากไปจากฤดูการเปิดตัวกับเฟอร์รารี่นี่คือฝันร้ายผมต้องเผชิญมันมาสักพักแล้วแฮมิลตันให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport F1 มันเป็นอารมณ์สลับไปมาระหว่างความฝันในการอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่เราเจอ มันเป็นช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงที่ท้าทาย แต่พรุ่งนี้ผมจะกลับมา ผมจะฝึกซ้อมต่อทำงานร่วมกับทีมต่อไป ผมอยากเก็บแต้มดีๆ ให้พวกเขาในสุดสัปดาห์นี้ แต่ผมจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในการแข่งขันครั้งหน้า พร้อมฟื้นฟูสภาพร่างกายให้ดีขึ้นด้วย นับตั้งแต่ช่วงพักฤดูร้อนความก้าวหน้าของแฮมิลตันถือว่าน่าพอใจ เขาเริ่มทำผลงานใกล้เคียงกับชาร์ลส์ เลอแคลร์แม้จะยังไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลยจาก 21 race ในฐานะนักขับเฟอร์รารี่ด้านเลอแคร์ก็ต้องออกจากการแข่งขันที่บราซิลเช่นกัน ส่งผลให้เฟอร์รารี่หล่นลงมาอยู่อันดับที่ 4 ในประเภทผู้ผลิตไล่หลัง Mercedes และ Red Bull คารอนชันด็อกนักวิเคราะห์ F1 จาก Sky Sport ระบุว่ามันน่ารำคาญสำหรับเขา เพราะก่อนสุดสัปดาห์นี้ ฟอร์มของเขาหลังปิดเทอมฤดูร้อนนั้นยอดเยี่ยมมากเขาสู้กับเลอแคลร์มาโดยตลอด การโดนโทษที่เม็กซิโกทำให้เขาหงุดหงิดสุดสัปดาห์นี้ก็ไม่เป็นใจในรอบคัดเลือกต่างคู่ต่างดิ้นรนในรอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์หวังว่ามันจะเป็นครั้งเดียว เพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นคู่แข่งที่สูสีกับชาลส์ เจมี่ เซนวิกนักวิจารณ์ F1 ของ Sky Sport เสริมว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้ได้อีก เพราะทั้งรอบแรกและเหตุการณ์ปีกหน้าเสียหาย เขาอยู่ในตำแหน่งที่ผิดจบอันดับที่ 13 ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เขาย้ายมาเฟอร์รารี่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเห็น มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเลย ชาลส์ เลอแคลร์ออกมาเรียกร้องให้ทีมเฟอร์รารี่รวมพลังเดินหน้าต่อ หลังจากพบกับสุดสัปดาห์อันยากลำบากในศึกเซาเปาโลกรังปรีที่อินเตอร์ลากอสซึ่งทั้งสองคันของเฟอร์รารี่ต้องโบกมือลาจากการแข่งขันตั้งแต่ช่วงต้น race เลอแคลร์ตกเป็นเหยื่อของจังหวะปะทะระหว่างออสการ์ เพียสทรีและคิมมี่ เอนโทเนลลี่บริเวณโค้งที่ 1 ทำให้ระบบกันสะเทือนด้านหน้าของรถได้รับความเสียหายอย่างหนักก่อนที่ยางล้อหน้าฝั่งซ้ายของเขาจะหลุดออกไป ส่งผลให้ต้องออกจากการแข่งขันในทันที ขณะเพื่อนร่วมทีมอย่างลูอิส แฮมิลตันก็เผชิญกับสุดสัปดาห์ที่ไม่สู้ดีนัก หลังไม่สามารถผ่านเข้าสู่ท็อป 10 ในการ qualify ทั้ง 2 รอบ แถมยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ 2 ครั้งในรอบแรก ส่งผลให้รถได้รับความเสียหายอย่างหนัก และยากต่อการควบคุม ก่อนตัดสินใจออกจากการแข่งขันเช่นกัน นับเป็นอีกหนึ่ง race ที่ฝันร้ายสำหรับแชมป์โลก 7 สมัย ความล้มเหลวในบราซิล ส่งผลให้เฟอร์รารี่ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 4 ในการแข่งขันประเภทผู้ผลิต ซึ่งสร้างความกังวล จนทำให้ประธานทีมอย่างจอห์น เอลคานออกมาแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา นักขับควรพูดให้น้อยลง และโฟกัสกับผลงานในสนามมากขึ้น เอลคานกล่าวชัดเจนว่าเฟอร์รารี่จะคว้าชัยได้ก็ต่อเมื่อทุกส่วนทำงานร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว พร้อมยกผลงานของเฟอร์รารี่ใน WEC มาเป็นตัวอย่างของความสำเร็จจากความสามัคคี เมื่อทุกคนร่วมแรงร่วมใจ ผลงานอันยอดเยี่ยมก็เกิดขึ้นได้ เรามีนักแข่งที่ต้องโฟกัสกับการขับขี่ พูดให้น้อยลง และไม่ต้องลืมว่าเรายังมี race สำคัญอยู่ การจบอันดับที่ 2 ยังเป็นไปได้ ในค่ำคืนวันจันทร์เลอแคร์ได้โพสต์ผ่าน Instagram ชี้ชัดว่าจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดพร้อมย้ำคำว่าความสามัคคีคือกุญแจสำคัญในการพลิกสถานการณ์กลับมาในช่วง 3 race สุดท้ายของฤดูกาลนี้ ปัจจุบันเฟอร์รารี่กำลังตามหลัง Mercedes และ Red Bull ในการลุ้นอันดับที่ 2 ของผู้ผลิตความกดดันกำลังทวีคูณ และคำถามใหญ่คือเฟอร์รารี่จะกลับมาทันหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันครับ